คนเราอะค่ะ ก็จะจมกับอดีต ตัดใจยากก็มีพวกสัญญาเก่าเยอะค่ะ มีปัญหาเรื่องความรัก ขอพระแม่ขอเรื่องความรักได้
เมื่อกี้นะคะ เราแวะกินข้าวก่อนที่จะขึ้นไปไหว้พระแม่โสมาที่ภูเพกใช่ไหมอาจารย์ แล้วก็
ใช่
บังเอิญว่าเจ้าของร้านอ่ะเขา
นับถือพระแม่
แบบนับถือพระแม่พอดี
อืม
แล้วก็เลยได้พูดคุยกันนะคะ
อ่า
แล้วก็ใครที่จะมาไหว้พระแม่โสมาที่ภูเพกนะคะ
อ่า
อย่าลืมมาแวะกินข้าวก่อนขึ้นไปที่ร้านลังสีมาคาเฟ่เดี๋ยวตอนเนี้ยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระแม่ที่ภูเพก
ก็ศรัทธาเหมือนมีเรื่องปุ๊บพี่ก็ได้ขึ้นไปไหว้เพิ่มครั้งหนึ่งขึ้นไปถวายนั่นนู่นนี่ก็เลยบอกว่าลูกมาขอ เพื่อที่จะขึ้นขอไหว้ให้ที่ร้าน
อืม
หนูจะไม่ได้สะดวกขึ้นมาไหว้พระแม่ที่นี่แล้ว
อืม
ขอยานของแม่ที่อยู่ที่นี่หรือแบ่งยานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ลูกมีความศรัทธาหนูมีเทวรูปของเสด็จแม่อยู่สถานที่ตรงนี้ตรงนี้ก็บอกบ้านเลขที่อะไรของเรานี่แหละหนูขอกราบไหว้ขอขึ้นขอไหว้อะไรให้เสด็จแม่ที่ตรงนี้หนูก็เลยขนลุกไปตลอด
แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราขึ้นรถมาแล้วเรากำลังจะไปภูเพกใช่ไหมอาจารย์
ใช่ไปภูเพกเราจะไปพระธาตุภูเพกกันนะคือเราตั้งใจมาไหว้พระแม่โสมาแหละเพราะว่าอาจารย์เคยมาบวงสรวงเพื่อสถาปนาพระองค์ท่านนะคะพระองค์ใหม่คือตรงนี้มีเทวาลัยของพระแม่ด้วยนะคะซึ่งจะได้กลับมาจากดราม่าต่างๆเดี๋ยวเราก็จะไปไหว้องค์เดิมด้วยนะคะแล้วเราก็จะไปมาไหว้องค์ใหม่ด้วยองค์ใหม่ก็คือองค์ที่จะมาสถาปนาให้นะคะกับพ่อครูภูเตศวรก็คือคณะบัณฑิตเราเนี่ยนะคะมาสมพระเกียรติท่านนะคะสมพระเกียรติท่าน
ใช่ ไหว้องค์ ใช่ ใช่ไปดูกันที่ภูเพกว่าตอนนี้พระแม่โสมาท่านสง่างามยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะไปบอกเคล็ดลับที่ภูเพกว่าเราจะต้องขอพรพระแม่ยังไง
ไม่เคยไปใช่ไหม
ยังไม่ได้ไป ไม่ใช่รอบที่สถาปนาใหม่ล่าสุดยังไม่ได้ไป
ยังไม่เคยไปนั่นแหละ
ใช่ ก็คือไปแค่ตอนรอบก่อน
ก็ตามนั้นแหละค่ะไปดูที่นั่นเอา
เติมแป้งเอสล่าก่อน ไปเจอพระแม่ต้องสวย เดี๋ยวแป้งเอสล่าเดี๋ยวมีพิกัดอยู่ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ภูเพกค่ะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ ที่พระธาตุภูเพก
พระธาตุภูเพกแต่เราเข้าไม่ได้นะคะเดี๋ยวให้กล้องไปแบบส่องดูนะคะเพราะว่าเข้าไม่ได้แต่เราก็จะมีความหวังว่าจะเข้าได้อยู่เพราะว่าจริงๆที่เนี่ยอาจจะเปลี่ยนการปกครองหรือเปล่าไม่แน่ใจเราก็เลยจะไปไหว้เทวาลัยองค์เก่าที่เป็นสถานที่เปิดองค์เดิมนะคะที่ได้มา
ไหม
อ๋อสวัสดีค่ะ
มีแฟนคลับอาจารย์มา
สวัสดีค่ะมานานแล้วเหรอคะ
นี่นะคะ สวัสดีค่ะ นี่คนนี้นะคะ
อ๋อขึ้นไปข้างบน ค่ะตอนนี้อาจารย์อยู่ที่เทวาลัย พระแม่โสมานะคะองค์นี้คือองค์ที่อยู่มาตั้งแต่แรกแล้วก็มาอยู่ไปช่วงหนึ่งแล้วก็กลับมาแล้วนะแต่องค์ที่อาจารย์บวงสรวงอยู่ตรงนู้นนะคะแต่บังเอิญว่าวันนี้ท่านเจ้าอาวาสท่านไม่อยู่แล้วกุญแจห้องก็อยู่กับท่านด้วยก็เลยเข้าไม่ได้เราก็เลยจะถวายตรงนี้เลยเดี๋ยวอาจารย์ก็จะทำพิธีทาง ฮินดูแล้วกันวันนี้
อาจารย์ทำพิธีเพื่ออะไรคะ
เราก็จะสักการะบูชาแบบทางฮินดู เพราะว่าพระแม่เนี่ยสมัยนั้นเขาจะเรียกว่าพุทธกับพราหมณ์ แต่ว่าช่วงนั้นน่ะก็ยังเป็นพราหมณ์อยู่ อิทธิพลต่างๆก็มาจากอินเดียนะคะ คือชมพูทวีป แต่จริงๆเมื่อก่อนน่ะมันจะเป็นอุษาอาคเนย์ต้องบอกว่าตรงอาณาจักรของ แล้วก็ทีนี้เนี่ยก็จะเป็นอินเดียนะคะพอเป็นอินเดียเนี่ยก็จะเป็นแบบฮินดู ฮินดูเนี่ยก็คือการบูชาศิวลึงเห็นศิวลึงตรงกลางไหมนี่คือศิวลึงนะคะการบูชาพระศิวะเจ้าเป็นใหญ่ไสยวานิกายเป็นใหญ่นะคะ สมัยอุษาอาคเนย์นะคะ ข้างในนะคะก็จะเป็นส่วนที่เป็นของพระศิวะโดยตรงด้วยนะจ๊ะก็คือพระเจ้าชัยวรมันเห็นไหมคะเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำพิธีแบบทางฮินดูนะคะ ถ้าเป็นสายอาจารย์นะคะ แล้วถ้ามาผ่านอาจารย์ขอพระแม่ขอเรื่องความรักได้พระแม่ให้เรื่องความรักได้ละกัน แต่ว่าอาจารย์ก็จะต้องดิวให้ก่อนนะคะแต่ว่าขอความรักได้
ว่า นึกว่าคนนี้ด้วยสวย
เพราะว่าหลาย
เอา
ๆ คนก็จะมีปัญหาเรื่องความรัก พวกสัญญาเก่าเยอะค่ะมีปัญหาเรื่องความรักนะคะบางทีเคลียร์ตัวเองยาก กับบางทีเนี่ยคนเราอะค่ะ ก็จะจมกับอดีต ตัดใจยากก็มี หรือบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าอยากมีแฟน อยากจะอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ก็ไปโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่านะคะ ความรักมันก็จะไม่ชัดเจนนะคะ ถ้าเราพูดเรื่อง manifest แล้วเนี่ยมันก็จะต้องมีการที่โฟกัสด้วยนะโฟกัสแต่วางใจนะคะไม่ใช่ปล่อยวางนะวางใจหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็จะต้องทำไปรวม ๆ กันฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะพามาขอพระแม่ก่อน ถ้าเราจะขอพระแม่ขอลูกก็ได้นะ แล้วก็หลายคนก็มาของานของเงินก็มีนะคะ วันนี้ก็พาคนมาแก้บนที่ขายที่ได้ แต่แล้วเวลาเราบนนะคะ เราจะต้องคำนวณก่อนว่าเราควรให้ใครอะไรยังไงเท่าไหร่ดี ไม่งั้นเนี่ยเราจะเข้าเนื้อได้นะนี่การบนก็เหมือนกันนะคะใช่ไหมคะเขาบนตั้งแต่องค์เดิมยังอยู่ แล้วองค์เดิมก็มีดราม่าไปแล้วรอบหนึ่งโชคดีว่ากลับมาใหม่ แล้วท่านกลับมาแล้วนะคะได้มาแก้บนสักทีนะคะ ประมาณนั้นนะคะไม่อยากจะคุยองค์ที่อาจารย์สถาปนาก็สุดยอดค่ะ องค์ที่อาจารย์สถาปนานะคะ ก็จะเป็นองค์ที่อาจารย์วันสร้างนะคะอาจารย์วันก็ไปหาท่านในช่องต่างๆได้นะคะ ก็มีเรื่องราวของท่านอยู่ท่านก็จะเป็นผู้สร้างพระแม่โสมา และอาจารย์วันจะเด่นเรื่องเหรียญพระแม่โสมาที่เป็นเหรียญประมาณ 2,500 ปีก่อน แต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับพระแม่โสมาเขาก็จะมีไลฟ์สไตล์มีสไตล์เป็นของตัวเองในการพูดถึงพระแม่ การเผยแผ่บารมีพระแม่ อาจารย์ก็เป็นองค์นี้นะคะ องค์นี้ก็คือพ่อครูภูเตสวนเป็นคนวาดรูปออกแบบ เราไม่ค่อยเห็นว่าพ่อจะทำอะไรแบบนี้ พ่อครูจะทำอะไรแบบนี้ แต่พ่อครูทำแล้วเนี่ยเราก็ดีใจนะคะ นี่ก็คือพระแม่แบบที่พ่อครูวาดเหมือนกับแบบที่เรามีนะคะ อาจารย์วาดไว้เหมือนกันอาจารย์วาดเป็นกราฟิก พ่อวาดเป็นดินสอ แล้วเราก็ตรงกันพอดีนะคะ ก็พระแม่แบบเราคือพระแม่ที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพิธีไหว้กันนะคะ
ไปไหว้พระแม่ก่อนอาจารย์ไปเลยค่ะ ไปไหว้พระแม่โสมาที่ภูเพกมาเรียบร้อยใช่ไหมอาจารย์
ใช่ เป็น
สุดท้ายปิดคลิปหน่อย ปิดคลิปหน่อย
ก็วันนี้อินไซต์มากรู้สึกพิเศษ เพราะว่าไปรู้อะไรมาหลายอย่างนะคะ แล้วก็ไปไหว้พระแม่ตามที่ท่านต้องการมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครนะคะนับถือพระแม่โสมาขอให้สำเร็จสมหวังมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต อย่าลืมถวายบุญให้ท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้ผู้ที่มีวาสนามาเจอคลิปนี้นะคะ โชคดีทุกวันค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ